พี่น้อง
อันนั้นของคุณโหด
มาแล้วบอสซ้อมาแล้ว
ซื้อของเขาเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วบอสกระสอบมาแล้ว นี่แหละผู้ถามหามาเลยเด้อ
มันก็ดีมันมีตัวบ้านไหมหลังกว้างเลย
กว้างเหรอคะ
กว้างกว่าอยู่ขอนแก่นเลยเหรอ กว้างกว่าบ้านนั่นสุรินทร์
ที่แดนสมองเลยบอกเลย
ห้องน้องนั่นกว้าง
กว้าง กว้างจองกว้างก็เนาะกว้างก็หลายอย่าง มีตั้งสามห้อง
สามห้องนอน
ต่อออกไปข้างหลังให้กว้าง
อันนี้ก็มีพื้นที่ทั้งหลังเลื่อนมันก็เหลืออยู่
มันหมอบแบบนี้ค่อนข้างคือ
โต๊ะใส่สอบมาเทียนนึงเลย
ไว้ถึงข้าง
ตกใส่สองเลยด้วย ให้มั่งมีสีสุขนะครับ
รวยรวย
เลื่อนเพิ่มพูน
ต้องปีนี้ก่อนมีประตู
ปิดเครื่องสอง
ให้เจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนสินทรัพย์อายุวันะสุขะพละ รีบหารีบมีเพราะว่าเวลามันไม่นาน อนาคตไม่รู้ว่า มันเขาสิเหตุอย่างใดซ้ำไหนซ้ำหาไหนต้องทุ่มเทกับ หน้าที่การงานเขาต้อง โฟกัสว่าสิ่งที่มันได้มามันเกิดจากงานมันไม่ได้เกิดมาจากอื่นเขาต้องหักงานหักตัวเอง ครับ
ขอบคุณค่ะ เฮงๆวันดีเด้อบัดนี้
แม่สิมา
คุณแม่
แม่นอนไป
แม่สิมาบ้านน้อยอยู่นี่
เจ้าสินอนได้บ่ล่ะแม่
นั่นได้เป็นยังไงสินั่นได้
เจ้าอะไรอยู่นี่เสียงดังเนาะ
แม่อยู่ผู้เดียวตัว
ตอนนี้ใช่ อันนี้คือทำให้ไม่ได้บิวนะนี่ อันนี้คือทำให้ คือไม่บิวก็ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาวางก็สามารถ
เอาตื่นขั้ว
จริง ๆ เหลืออยู่สองสั่นหลังหนึ่งแล้วก็สั่นเดียวยังอยู่หลังหนึ่ง
พื้นที่กว้างพร้อมหลังที่มันเหลือ พื้นที่ทั้งนอกก็หลาย
แม่ มันยังสิเกิดความแบบอยากอยาก มีแต่แนวอยาก
โซฟาใหญ่โพดเลยนี่
มันได้นอนอยู่
โซฟาใหญ่โพดนอนได้พร้อมเหรอ
งานทำไม่ได้มัน
ไม่ใหญ่หรอก
โซฟากับผ้าม่านอันเดียวกันกับของข่อยเลยเนี่ย เทศเดียวกันเนาะ
สีมันจังแมทกัน
ของแม่มันเป็นสีเทาเพราะว่าบ้านมันเป็นปู นี่แหละพี่น้อง
สวยงาม
ขอบคุณนะ อุ้ย ขอบคุณนะที่จะขอบคุณแต่ของดีใจน้ำเด้อ ดีใจน้ำอีหลี ดีใจที่แบบกล้าตัดสินใจนะแม่ กล้าสั่งกล้า
อันนี้มันจะพ่อนกัน ได้น้ำบอดน้ำสอนเด้ บ่แม่นแนวสิหาได้ง่ายแต่ว่าแบบเพิ่นพาหาพามีเพิ่นว่า
ไปบอกไว้ว่าไปเหยียบเนี่ยเด้อ
แม่ไปปานนี้ลูก
<laughs>
หมอลำเล่นนี่เลยดิ
แม่น
หมู่แอนนี่มาเล่นดนตรีนี่หมู่เรียนน้ำกันเลย เรียนกันเลยเด้
เราเว้าอยู่ดอกบ่
สาธุสาธุ
เอาไว้ก่อนอยู่แต่ว่าเอาไว้
เศร้าแล้วย้ายกับอะไร
เบิ่งห่วงหา เบิ่งก็ยังบ่ห่วงแต่ว่าเข้ามา
เฮ็ดตะมีบ่ทันได้แล้วแม่มาเบิ่งเป็นจัง
ออมซอมอยู่
ออมซอมอยู่น้อยอยู่แม่เอา
ไปบ้านไปเอาแม่กูของน้อง
เดินทางปลอดภัย
บอสกระซอจะไปงานอำนาจเจริญนะคะ
เบิ่งเลี้ยงข้าวนะลูกเด้อ